การบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือผู้อื่นนั้น เป็นปัจจัยที่จะสร้างสรรค์ความมุ่งดี มุ่งเจริญต่อกันและกัน ความรักใคร่เผื่อแผ่แบ่งปันในกันและกัน ซึ่งในที่สุดจะก่อให้เกิดความสามัคคีเป็นปึกแผ่นในชาติขึ้น จนเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะช่วยให้เราสามารถรักษาความเป็นอิสระ และความมั่นคงของชาติบ้านเมืองเราให้ยืนยงอยู่ตลอดไป พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองขอนแก่น สอง จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ ณ โรงเรียนบ้านดอนย่านางนิคม ตำบลดอนช้าง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในการจัดกิจกรรมมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ครบรอบ เจ็ดสิบสาม พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับเกียรติจากนายณรงค์ ณ ราชสีมา ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม รับฟังการกล่าวรายงานจากนายสมพรกวางแก้ว ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองขอนแก่น สอง ประธานจัดกิจกรรม โดยได้รับการต้อนรับจากนายอภิชาติ วงชัยเป่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะบุคลากรโรงเรียนบ้านดอนย่านางนิคม หัวหน้าส่วนท้องถิ่น จ่าสิบเอกนพดลคนตรงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนช้าง ท่านประธานสภา คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้นำชุมชน การดำเนินกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองขอนแก่น สอง และการไฟฟ้าในสังกัด อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ จากทางภาคเอกชน ห้างร้านต่างๆ หลายๆ บริษัท โดยจัดให้มีกิจกรรมตรวจสอบและปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียน การติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้ารั่วสำหรับตู้น้ำดื่ม ภายใต้โครงการชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ พี อี เอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียน มอบอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การเรียนและของเล่นเด็ก ให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านดอนย่านางนิคม อีกทั้งยังมีกิจกรรมส่งเสริมการใช้ไฟฟ้า ผ่านแอปพลิเคชัน พี อี เอ Smart Plus ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมทั้งเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนจำนวน หกสิบสี่ คน แข่งขันกีฬาเพื่อส่งเสริมสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กับนักเรียน บุคลากรของโรงเรียนและชุมชน ปัจจุบันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีโครงการและกิจกรรมที่ช่วยเหลือและพัฒนาโรงเรียนหลายด้าน เพื่อยกระดับความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน พัฒนาและส่งเสริมการศึกษา สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกับชุมชน